สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ part ที่ เจ็ด นะคะ เรื่องที่เอามาฝากก็คือเป็น online chat discussion น้องๆจะเจอข้อความแชทแน่นอนของข้อสอบในปีนี้นะคะ น้องๆจะเวลาเจอข้อความแชทปุ๊บ อันดับแรกพี่ใจพวกเราดูว่าเขาคุยกันกี่คนนะคะนี่ มีซาโต้มีทองนะคะ เป็น customer service มีซันโตมีทอง customer service แล้วก็มีซันโตก็คือคุยกันอยู่ สอง คนนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะเราก็มาดูเลยค่ะว่าโจทย์เขาถามว่าอะไรบ้างนะคะ ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ โจทย์ถามว่าอะไรที่น่าจะเป็น Mozilla Palladium อันเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรนะคะ มี Sport Stadium นะคะ ก็คือมี stadium ที่เป็นเกี่ยวกับกีฬานะคะ มี Performance Venue ก็คือเหมือนกับมีที่ที่เขาเอาไว้แสดงต่างๆนะคะ ข้อ C เป็น Dance Company บริษัทเต้น แล้วก็ข้อ D นะคะ Theatrical Group นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับ theater นะคะ เกี่ยวกับพวกหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ โจทย์ถามว่าตอนเวลาที่ สิบจุดศูนย์แปด สิบจุดศูนย์แปด ก็คือตรงนี้นะคะ เวลาที่ สิบจุดศูนย์แปด เนี่ย ตอนที่เขาพูดว่า I can help with that แปลว่าอะไร I can help with that แปลว่าอะไรนะคะ มาเรามาอ่านกันเลย ถ้าเป็นเรื่องนี้นะ โจทย์เขาจะให้เราเนี่ย ถ้าเป็นข้อความแชทพี่บอกเลยว่าพวกเราอ่ะต้องอ่านทั้งหมดก่อน ก่อนค่อยไปหาคำตอบนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจไปว่าแต่ละคนเนี่ยเขาพูดเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรบ้าง อ่ะเรามาดูค่ะ เขาบอกว่า Good morning สวัสดีตอนเช้านะ ฉันได้ซื้อตั๋วสองใบนะคะ ของ Friday Night Performance ของการแสดง Friday Night นะคะ แล้วเขาบอกว่าอย่างไรก็ตาม my business trip เนี่ย was rescheduled นะคะ แต่ว่าทริปของฉันที่จะไปทำงานเนี่ยมันถูกเลื่อนนะคะดังนั้นฉันไม่ ฉันจะไม่ได้อยู่ในลอนดอนตอนวัน Friday นะ ฉันเอาเงินคืนได้ไหมนะคะ Can I get a refund for this purchase? ฉันสามารถเอาเงินคืนได้ไหมจากการซื้อนี้นะคะ อีกคนหนึ่งที่เป็น customer service เลยพูดว่าขอบคุณที่ติดต่อเรามานะ แต่เสียใจด้วยโชคไม่ดีเลยนะคะ Mozilla Palladium Policy นโยบายของเขาเนี่ย จะไม่อนุญาตให้มีการ refund จะไม่คืนเงินให้ แต่เราจะเสนอคุณสามารถเปลี่ยนตั๋วได้นะ ที่ราคาเท่ากันหรือน้อยกว่านะคะ คุณสามารถดูดูได้ตลอดทั้งซีซั่นนี้เลยนะคะ ซึ่งมันมีความหลากหลายมากเลย มีทั้ง music มีทั้ง dance นะคะ มีทั้งหนังอยู่ใน ดับเบิลยู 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 นี้เลย คุณสามารถไปดูได้อ่าทีนี้ซานโตก็บอกว่า อ๋อ ฉันได้ไปดูซีซั่นใน schedule มาแล้วก่อนที่จะติดต่อคุณมา งั้นฉันสามารถเปลี่ยนตั๋วได้เลยตอนนี้ หรือฉันต้องโทรที่เบอร์คุณล่ะนะคะ เพราะว่าฉันได้ทำการเลือกเรียบร้อยแล้ว ฉันได้เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เอลซ่าซานโตก็บอกว่า อ๋อ ฉันอยากจะเอานะคะ ฉันอยากจะเอา อ่าทีนี้ใหม่ตองพูดก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ขีดไปพี่ก็ลืมดูเนาะเขาบอกว่า I can help with that โอเค ฉันช่วยได้นะ What would you like to see instead? แล้วคุณอยากจะดูอะไรแทนล่ะ แล้วทีนี้ซันโตก็เลยบอกว่าฉันอยากจะได้ตั๋วสองที่นั่งนะคะ ของอ่า Gapperstein นะคะ Orchestra อ่าในวันที่ ยี่สิบสอง October แทน แสดงว่าตอนที่เขาบอกว่าฉันสามารถช่วยได้ แสดงว่าเขาจะเปลี่ยนตั๋วให้เนาะ ข้อไหนที่มีการเปลี่ยนตั๋วคะ ข้อ D dog เลย I can exchange some ticket นะคะ ข้อ A บอกว่าฉันจะหล่อนจะส่งโบชัวไปให้ ข้อ B บอกว่าจะเตรียมเบอร์โทรให้นะคะ แล้วก็ข้อ C บอกว่า จะสามารถ refund ให้ ถ้าเป็นข้อ B บอกว่าจะจัดเตรียม phone call นะคะ จะโทรหาอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ คิดว่า Palladium นี้มันเป็นอะไร เป็น performance venue ถูกต้องค่ะ มันมีเป็นสถานที่ที่เอาไว้จัดแสดงต่างๆนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นดนตรีเล่นคอนเสิร์ต จะเต้นอะไรเงี้ย ก็คือมีให้เราทำหมดเลย ตอบข้อ B นะคะ ดังนั้นสรุปเลยนะคะ ถ้าเป็นข้อความแชทเนี่ย เราค่อยๆอ่าน ค่อยๆตีความไปทีละบรรทัดนะน้องๆ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่ประมาทนะคะ เราจะได้ค่อยๆตีความไป เพราะว่าข้อสอบเนี่ยก็มักจะออกแบบนี้เลย ถ้าเป็นข้อความแชทมันจะสั้นๆ ให้แต่เราต้องตีความนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ สำเร็จสำเร็จค่ะ